ขอโทษนะคะ จะถามอะไรนิดนึงค่ะ สมมุติว่าถ้าพี่แอบรักใครสักคน แล้วพี่อ่ะ พูดออกไปไม่ได้ พี่จะทำยังไงคะ ถามทุกคนละเดี๋ยวหนูถามทุกคนเลย
อิหยังเกาะ
ถ้าพี่แอบรักใครสักคน แต่พี่อ่ะพูดออกไปไม่ได้ พี่จะทำยังไงต่อ
พูดออกไปไม่ได้ทำไงต่อ
ไปแล้วเพื่อนนั้นไปแล้ว
เก็บไว้คนเดียวค่ะ
เก็บไว้คนเดียว ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นอีกเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะคะ ฝากติดตามเพจหำหอมเดอะซีรีส์ด้วย ซีรีส์ใกล้จะคลอดเร็วๆนี้ ขอบคุณค่ะ พี่ล่ะคะ
ครับ
สมมุติว่าเราอ่ะแอบรักใครสักคน แต่เราอ่ะพูดออกไปไม่ได้ เราอ่ะจะทำยังไงต่อ
ทำไมพูดไม่ได้ครับ
ก็แอบรักไง
เอ้าทำไมต้องแอบด้วยครับ
<laughs> อ่า
เออทำไมต้องแอบครับ
โดนเล่นแล้ว <laughs> เขาถามว่าทำไมต้องแอบ
อ๋อ ก็ทำใจครับ ทำใจ
ทำใจ อ่า ขอบคุณอีกเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะคะ ฝากติดตามเพจหำหอมเดอะซีรีส์ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ล่ะคะ อีกคนนึง
บักดำไม่ใช่
สมมุติว่าเราแอบรักใครคนนึง แต่เราไม่สามารถพูดออกไปได้ เราจะทำยังไงต่อคะ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> เรา <laughs> ไม่รู้จริงๆเหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ